วิวสวยมากเลยนะคะ วิวสวยๆที่หมู่บ้านเรานะคะ ฝนก็ตกตลอดเส้นทางเลย ตอนนี้เข้าหมู่บ้านโนนสะอาดนะคะ หมู่บ้านโนนสะอาดตำบลพุทธิประสานอำเภอสุวรรณจังหวัดสกลนคร โอ้ผู้บ่าวเฮ็ดหยังเด้ พากันชุมนุมนะคะ ส่วนมากเขาอยู่ในบ้านหมดนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ มีแต่ข่อยในละพาเลาะ ป้าน้องควายโดดเดี่ยว นอนคลออยู่ผู้เดียวเว้ย สหกรณ์หรือว่าสาธิตไปก่อนนะคะ ไม่มีการใช้งานแล้ว ทุกอย่างอ้อตู้โทรศัพท์เขารื้อไปแล้วนะคะ ตู้โทรศัพท์เก่า แค่ยังเด้ โอ้ฝนตกเนาะฝนตกก็มา ฝนตกนี่นะมวนๆได้ยายอยู่อยู่บ่ฮะ อันนี้บ้านคุณยายอยู่ไหมเนาะ โอ้ร้านค้าขายบ่ยายอยู่อยู่บ่ ไปไสละยายข่อย เฮ้อเราไปอยู่บ่ ยายอยู่ไหม บ่อยู่บ่ เราไปไส บ่ อ๋อยายไม่อยู่นะคะ ถ้ายายอยู่นี่ จะพาแก ไปเลี้ยงขนมนะคะ ไม่อยู่ ฮะ บ่ยายไม่อยู่นะ โอเค คุณยายไม่อยู่ ไปใส่เด้ เนี่ยคือร้านค้านะคะ ร้านค้าน่าจะไม่มีอะไรขายแล้ว ยายไม่อยู่ไม่ได้กินร้านค้า มีอะไรขายบ้าง โอ้มีอะไรมั้งมีแตะมกมาดิ ร้านค้ามืดเลย โอ้ยกล้องก็โดนฝนอีกแล้ว ต้องเอาน้ำออกก่อนนะคะ ร้านค้าชุมชน ไปใช้ได้ละข่อยฝนตกเนี่ยนี่ ผู้ใดก็หนีป้าเบิด พลอยอีแม่ น้องหมาน้องแมวก็เขาก็หลบฝนหมดเลย ไม่มีผู้คนแล้ว ไปนั่งจิบ เขาเรียกจิบอะไรนะ เย็นๆเหรอ ร้านค้าอีกทีหนึ่งอ้าวร้านส้มตำบ่ขายแล้ว เอ้ยอยากกะเลิกล่าเบิดพลอยเอ้ย ไปหากินชาเย็นที่กุสุมานดีกว่า ชิวๆ ฝนตกเนาะไม่รู้จะไปจังใดอะ <laughs> ส่วนมากเขาก็ พากันนอนหมดแหละ มีแต่เราเนี่ยตะลอนตะลอนอยู่ตอนเนี้ย ทั้งวันแหละถ้าฝนอย่างเงี้ยค่ะ วัดบ้านโนนสะอาด ว่างๆจะไปทำบุญอยู่นะคะ ไม่ลืมนะแต่คิวยาวเหลือเกินนะคะ ข้าวออกรวงอุ้ยงามหลาย งามคักงามแน่ ตอนนี้ก็คือฝนตกตลอดเส้นทางเลยนะคะแต่มาดามเมืองโพธิ์ก็ ไปค่ะ ไปตะลอนตะลอนอย่างนี้แหละ ไม่ไปก็ไม่รู้ ว่าเขามีอะไรกันนะคะ คันจ้อย ระวังรถ มีรถไหม เนี่ยเขามีหลังคาซาเล้งเขาก็ดีหน่อยแต่เรานะไม่มี <laughs> มาขอขึ้นซาเล้งไปบ่ถิ่มรถไปนี่บ่ฮะ ไปไสเนี่ย ไปซื้อของบ่
ใช่
ไปหับยายยายไปใส่
ไปอยู่คลินิก
เออ ยายบ่ค่อยสบายบ่ซื้อ เอาไป โอ้พี่น้องเอ้ยเอา โคตรโคตรอะไรไป รถสิบล้อควันเต็มเลยข้างล่างดู ไปเล่นหาคอยเด้อบ้านกล้องเปียกเลยสิบล้อมา เฮ้ยเนาะ ล้อมากล้องเปียกเลย ชอบขายจังเลยขายกระโพดบ่ โอ้ตาอีตนเนาะขายกระโพดโอ้ย ควัน แม่ค้าขายกระโพด ไปกล้องเปี ยกวัด เปียกแล้วเปียกอีกอยู่
บ้านอยู่ก็ได้ฝน
ฝนตกบัดนี้ เดี๋ยวจะแวะหาแม่ค้าขายหมากสลีก่อน ขอขาไปเด้อ โอ้ยแม่ค้านี่
ตกก็ไม่ได้เลือกเลยพวก
อ๋อโธ่
บ้านนี่แดดเด้มัน
โอ้ เปลี่ยนรสชาติ
ยัง
สลีไว้ เอาสักถุงหนึงเลยมื้อนี้
เอารถจะเอาสามกระสอบเอารถ
สามกระสอบ กระสอบเดียวกับพิลึกเลยมันนั่นไม่ได้กินเบิดได้มันก็แจกเขาเบิด
เออเก็บบุญไป
จ้ะมื้อนี้บ่มี <laughs> ไฟแจกมื้อนี้เอา กินมื้อนี้กินผู้เดียว แต่ละมือ ชีวิตแต่เร็วชีวิตไม่เห็นเลยที่กระเพาะคือ
อ๋อหมูมันโบแล้ว เนี่ยเขาเพาะกินหมูโบ
เออเมียน กระเพาะมาเพาะได้
เนี่ย
มาเพาะที่ไหน
เพาะที่ไหน ขอบคุณค่ะ
นี่สามสี่ถุงก็หมดแล้ว
เดี๋ยวก็หมด
เดี๋ยวก็หมดแล้ว
ต้ม6 โมงเช้าเนี่ยนะก็ล็อกนี่ไง
อันนี้มันต้องต้องเดือด
นั่งไหน
ครูเนาะ เขาเรียกว่าใกล้เพียให้
ครูดูมาดัง
เขาเรียกว่าใกล้เพียให้
พูดมากันมาคืออะไรเยอะเลย
เยอะอันดูเบิ้งแบบว่า
เดี๋ยวพูดก็ตามแรงมา
แต่มาให้เบิ้งห้ามให้
อะไรที่บอก
และละกระลูดเลยแม่ และอ่อนกับมีดอีก <laughs> ในอิตาโร
ใช่ใช่โร
อือ
เมื่อก่อนหมูเกี๊ยบนี่เกียร์จะ
แม่นแม่นนะ
ทางมักไอ้เพาะสไน
มักมักส่วนมากเลยมัก
มักแล้ว
เอาขายดิบขายดีไหมคะข้าวโพด
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็บดเรือไปจักถุงเลยเอามาจักถุงเอามา100 ถุงผมว่า
โอ้ประมาณแบบ500
500 ถุง
500 บาท
อ๋อนึกว่า500 ถุง
บ่บ่บ่
<laughs>
พอได้ใส่นี่นะ
พอได้ใส่เนาะ พอได้อยู่บ่ได้กินแม่นแม่นเวียเออ ไปกันเด้อ อยากไปใส่ดอกพี่ก็ได้ให้ไปเล่นๆไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็ได้หมากสลีไปกินนะคะ บางทีก็ได้กินบางทีก็ไม่ได้กินค่ะ มานั่งจิบกาแฟที่กุสมานต่อ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไปต่อร้านกาแฟก่อน ไปจิบชาจิบชา